ขายก๋วยเตี๋ยว
ครับ
ขายก๋วยเตี๋ยวแต่กี้นี้เราพูดใน introduction เนี่ย
ค่ะ
ขายก๋วยเตี๋ยวได้เดือนเดียวเจ๊งเพราะขายดี
ขายดีค่ะ
เกิดอะไรขึ้นมันเป็นไปได้ยังไงถ้าขายดีมันก็ต้องอยู่ได้
ต้องไปต่อขยายสาข
ต้องไป
คือ
ใช
า
่
จังหวะของเขียวไม่ค่อยดีเขียวเคยขายหน้าถนนมาแล้วแต่ไปขายปั๊บเจอไม่ให้นั่งค่ะเจอช่วงที่แบบว่าเป็นไอ้นี่พอดีเลยค่ะเป็น
โควิด
โควิดพอดีเลยค่ะ
อ๋อ
จังหวะเราก็เลยไม่ดีค่ะก็เลยพักไปเลย
อ๋อ
นี่คือร้าน
ใช่ค่ะพักไป3 เดือนมาเปิดใหม่ได้2 เดือนให้พักอีกแหละในขณะที่เรากับหุ้นส่วนที่เป็นเพื่อนกันต้องมาจ่ายค่าเช่าไว้ตลอดก็เลยเราก็เลยพยุงไม่ไหว
ค่าเช่า อ่า
พอเริ่มขายได้เดือน2 เดือนลูกค้าเยอะแต่ว่าริมถนนเกินไป
อ๋อ
ที่จอดรถไม่มีก็คิดว่าหาวิธีหาที่จอดรถให้ลูกค้า
อืมก็เลยย้ายร้าน
อ่ะ ย้ายเข้า ปั๊มค่ะ
อ๋อเข้าไปเปิดในปั๊ม
เดือนเดียวจริงๆค่ะหุ้นส่วนนะคะน้องที่ทำแล้วก็มีลูกน้องให้อีก2 คนเป็น3 คนเราไปช่วยอีก2เป็น5แต่นี้บางทีเรามีงานก็จะไม่ได้ช่วยแต่3 คนเขาบอกว่าเขาไม่ไหว
อืม
เขาไม่ไหวเขาเหนื่อย
ไม่ไหวคือลูกค้าเยอะมาก
เยอะจริงๆก็3 ชั่วโมงแต่ว่าเขาไม่ไหวแล้วเขาออกจากกลุ่มในช่วงออกคืนนี้เลยค่ะออก20กลางคืนค่ะ
เออ
ตอนเช้า21ปิดเลย
ปิดเลย
ลูกค้าก็มายืนรอนะคะ
โอ้
เพราะว่ารายการเพิ่งออกไปค่ะ
บังเอิญเราไปโปรโมทในรายการโทรทัศน์
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ2 รายการออกไปเขาก็มายืนหน้าบ้าน
ใช่ไหม อ่า
ไงเจเน็ตเขียวเนี่ยรวยนักหรือไงเนี่ย <laughs> ไม่ขายเลยแล้วก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เออ
คือด่าถูกคนด้วยเพราะชื่อเป็นชื่อเราเจเน็ตเขียวเจเน็ตเขียวเตี๋ยวเรือ
เออเจ๊ได้เกียวเตี๋ยวเรือ
อ๋อ
ปรากฏว่าปิดทันที
ปิดทันทีค่ะ
ปิดเพราะว่าไม่มีลูกน้อง
ไม่มีลูกน้องค่ะ หุ้นส่วนที่ทำก็
แล้วเขา เออ
ออกอะไรเงี้ยออกกลางคืนแล้วตอนเช้ามันไม่ทันจริงๆถ้าให้เวลา3 วัน5 วัน7 วันเนี่ย หนูยังทำต่อได้
เรายังพอประกาศ อะไรได้
ใช่ค่ะ
ไม่แต่เราก็หาคนอื่นแทนไม่ได้หรอ
เออกำลังจะถามต่อแล้ว
ไม่มีเวลาละครเยอะค่ะละครเยอะอันนี้ต้องตื่นเช้ามากตี
อ้าว
5มันมีปัญหาตรงค่าเช่าด้วยค่าลูกน้องด้วยค่ะโดยราคาที่เราตั้งมันก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่แต่คนมากินว่าโอ้ยราคาสูงจังเนื้อเนี่ย60 บาทอะไรเงี้ยหมู50 บาทอะไรเงี้ยเขาก็จะโดนติงเรื่องราคาแล้วให้น้อยอะไรเงี้ย
เออ
เนาะ
ฉะนั้นในขณะที่เราต้องจ่ายค่าเช่าเกือบ
อืม
20,000 เด็กวันละ400อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งคนจะไม่เข้าใจในจุดนี้แล้ววัตถุดิบที่เราเอามาทำก๋วยเตี๋ยวเนี่ย แต่ละอย่างเนี่ยเส้นราคาก็จะไม่เหมือนท้องตลาดอยู่แล้วราคาจะดีวัตถุดิบเราต้องดีด้วยค่ะทุกอย่างต้องดี
อ้อ
คือ
คือขายดีแต่ไม่คุ้ม
เออ
แต่ไม่คุ้มใช่ค่ะ
ใช่ไหมคือไม่คุ้มทำ
ใช่ไม่คุ้มทำไม่เหลือไม่เหลือทำแล้วก็ไม่ได้อะไรก็จะเหนื่อยด้วยแล้วเราจะพะวักพะวงด้วย
เหนื่อยด้วย ใช่ไหม อืม
แล้วตอนนี้ละครเยอะจริงๆด้วยค่ะสวยค่ะสวยแล้วละครเยอะ
เออ พอสวยปั๊บนี่ละครเข้างานเข้าเพียบเลย
<laughs> สวยแล้วเขาเพียบเลยค่ะตอนนี้ก็มีช่อง 3มีเหนือพรหมลิขิตค่ะ
อือหือ
ใช้ความสวยให้เป็นประโยชน์
แต่จะ
โอ้ละครเยอะละคร
ความเออ
<laughs> ละครเยอะละครเยอะ
เยอะ
เพราะฉะนั้นทำทั้งสวนทำทั้งสวยชีวิตก็ดีด้วยแต่ว่า
ค่ะ
ใช่
ประเด็นหนึ่งก็คืออะไรอะไปยกทรัพย์สินให้สามี
เพราะว่า
เขา ตั้งใจว่าจะจริงๆแล้วเคยมี
เพราะว่า หมอดู
สินแสนะหมอดูสินแสเราก็พระท่านทักว่า
อืม
ถ้าเป็นชื่อเรา เงินจะไหลออกหมดเลย
อืม
อย่างบ้านเก่าที่ขายเขียวก็เขียนชื่อบ้านเป็นบ้านเทียนวิทย์นะคะ ก็เป็นชื่อแฟนใช่ค่ะ
ชื่อสามี อ่า
ก็ขายได้
อ๋อ
สินแสหรือพระบอกว่าถ้าเป็นของเราเนี่ยเราจะเป็นเหมือนตกดวงให้ค่ะ ตกดวงให้ตกดวงแบบไป
นั่นน่ะสิ
แล้วไม่กลับไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเจเน็ตเขียวเตี๋ยวเรือก็ไป
ไป
ใช่
ค่ะ
ไม่อยู่อะไรประมาณนี้หรือเปล่า
ไปเลยค่ะใช่ ก็แต่ตอนนี้เขียวแค่มีความคิดว่า ยกเป็นชื่อพ่อใหญ่แจ็คดีไหมเพราะเราจดทะเบียนสมรสกันแล้ว
อืม
แค่บางอย่างที่เป็นทรัพย์สมบัติใหญ่ๆเนี่ยให้ต้องให้เป็นชื่อเขา
อืม
เพื่อที่จะถ่ายโอนได้อะไรอย่างเงี้ยออกขายได้อะไรอย่างเงี้ยขายแล้วก็เอาเงินให้เมียหมดเลย
อืม ขายได้ เออเออโอเค
ค่ะ ชื่อบัญชีเป็นชื่อหนู
อ่า
ชื่อค่ะรถก็เป็นชื่อหนูเจอใบสั่งทุกเดือนก็หนูหมดเลยตอนนี้กำลังคิดอยู่จะให้เขาค่ะเป็นชื่อเขา
เออ
เอาไม่แต่ว่าพอเราทำในสิ่งที่หมอดูแนะนำ
อืม
ดี
ปรากฏ ใช้หนี้ได้
ดีเลย ใช่ใช้หนี้ได้หมด หนี้ได้หมดเลย
กี่ล้านที่มีหนี้อยู่แล้วใช้หมดน่ะ
โอ้ก็ช่วงทำรีสอร์ทก็หลายล้านอยู่นะคะทำมาแล้วโปะทำมาแล้วโปะก็เป็นเกือบ10 ล้านได้อยู่ค่ะ
เกือบ10 ล้านเป็นหนี้
ตอนนี้ ก็ไปจนหมดแล้วค่ะ
มันก็แล้วแต่ความเชื่อแต่อันนี้เขาก็ พี่เจเน็ตเขาก็เออ
มัน มันเป็นสถิติไปแล้วไง
ใช
ก็จริงๆ
่
สำหรับเขาอ่ะ
2อย่าง 3อย่างที่เราเจอมากับตัวเนี่ยบางทีคนอื่นก็ไม่เชื่อจะเป็นไปได้ยังไงไปให้เขาเขาก็เอาเปรียบเรานะสิเดี๋ยวเขาก็ทิ้งเราเรา
อืม
ใช่
ไม่มีอะไรเหลือเราเป็นผู้หญิงด้วย
อืม
อะไรเดี๋ยวคนจะไปคิดอย่างนั้นนะคะแต่สำหรับเขียวไม่ใช่เลย